จาก Power Flow นะครับผมจะเห็นว่าตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าใช้ไฟอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็โซลาร์เซลล์เนี่ยผลิตมาได้ สามพันสองร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็มีการดึงไฟจากการไฟฟ้าเข้ามานิดหน่อยนะครับผมเพื่อเลี้ยงตัววงจร จะเห็นว่าตอนนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ประหยัดมากๆ โดยเครื่องใช้ไฟฟ้าของลูกค้าเนี่ยก็จะมี แอร์ Amina ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู จำนวน สอง เครื่อง ปลั๊กไฟ หลอดไฟ แล้วก็ตู้เย็น หนึ่ง ตู้นะครับ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเราทีมงานบ้านสร้างแอร์เซอร์วิสนะครับ วันนี้เราก็มาติดตั้ง EasyBox ขนาด สี่ กิโลวัตต์นะครับให้กับลูกค้ามาพร้อมกับโหลด Air Amina Inverter ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู ทั้งหมด สาม ชุดนะครับ ก็ตัวนี้นะครับเป็น แอร์ ตัวที่หนึ่งนะครับ เป็น แอร์ ตัวที่สองนะครับ แล้วก็เราสำรองไฟที่โต๊ะสนุกให้กับลูกค้า แล้วก็ไฟที่ตู้เย็นให้กับลูกค้าด้วยนะครับ เดินปลั๊กตู้เย็นไปให้ แล้วก็ทำสวิตช์ไฟให้ไปกินกับระบบโซลาร์เซลล์นะครับก็อันนี้เป็น แอร์ สองตัวนะครับที่อยู่ภายในห้องสนุก เดี๋ยวมาดูจุดติดตั้ง EasyBox กันครับ อ่าที่จุดติดตั้ง EasyBox ก็จะมีตัว EasyBox แบรนด์ Handuro นะครับผมขนาด สี่ กิโลวัตต์นะครับ ที่ไซส์นี้เราใช้เป็นแผง บี คิว Solar ขนาด ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์ ทั้งหมด แปด แผงนะครับ อนุกรมกันมาที่ตัว EasyBox เนาะ โอเคครับ ภายในตู้นะครับก็จะมีตัว อ่าเดี๋ยวเข้ามาดูใกล้ๆครับ ภายในตู้เนี่ยก็จะมีตัว Surge ดี ซี นะครับ เบเกอร์ ดี ซี นะครับ ตัววัดว่าตอนนี้กินพลังงานไฟฟ้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็มีตัวเบเกอร์ เอ ซี นะครับ สำหรับตู้นี้นะครับก็จะเป็นเบเกอร์นะครับ แล้วก็ลูกย่อยเนี่ยไปจ่ายโหลดต่างๆนะครับ ก็จะจ่ายแอร์ตัวที่หนึ่ง แอร์ตัวที่สองนะครับ แล้วก็ปลั๊กตู้เย็นนะครับ แล้วก็ไฟที่โต๊ะสนุกนะครับ อันนี้คือในส่วนของภายในนะครับ แล้วก็ห้องด้านหลังผมเนี่ย อันนี้จะเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ ที่ติดแอร์ Amina Inverter ขนาด หนึ่งหมื่นแปดพัน บี ที ยู เหมือนกันนะครับ เป็นแอร์ติดผนัง ก็เดี๋ยวเราไปดูกันข้างนอกต่อครับ ในส่วนของข้างนอกนะครับ อันนี้เป็นคอยล์ร้อนนะครับผม ก็จัดท่อน้ำยาให้สวยๆ แล้วก็ท่อทิ้งจัดให้สวยๆเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้คอยล์ร้อนตัวแรกครับ คอยล์ร้อนตัวที่สองนะครับผม อ่า แล้วก็ คอยล์ร้อนตัวที่สามนะครับ ตรงนู้น อันนี้เป็นระบบไฟนะครับที่มาจากแผงโซลาร์เซลล์ด้านบนนะครับ โอเค ส่วนเรื่องระบบกาวครับ นี่นะครับ เราใช้การหลอมนะครับ กาวเราหลอมอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือจุดที่เราหลอมกาวนะครับ อ่า เส้นเส้นนี้นะครับผม อ่า อันนี้กาวที่เราทำนะครับ ไม่ใช่อีกเส้นหนึ่งนะ อ่า ก็เป็นการหลอมครับ ค่ากาว ได้มาตรฐานแน่นอนครับ ค่ากาวเนี่ยไม่เกิน ห้า โอห์มนะครับ